สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้า Line Official ของร้านค้า พิมพ์ ไอ ดี Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ at sign สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกจี้เพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรซีกแบบรองซับ ชิ้นงานทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เซน ขั้วจี้กว้าง สี่จุดห้า มิล ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณแท้ค่ะ ตรงกลางสามารถหมุนได้นะคะ เพชรซีกแต่ละเม็ดมาในสภาพสมบูรณ์ค่ะ เป็นเพชรซีกแบบรองซับเม็ดใหญ่และเล่นไฟดีค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดีใหญ่กว่าเหรียญสิบบาท ใส่ประดับกับชุดไทยก็ดูสวยสมกาลเทศะค่ะ แหวนเพชรดอกไม้ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สิบห้า เม็ด สามสิบเจ็ด ตัง และ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ด หกสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กะรัต หน้าแหวนทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นแหวนเพชรที่ setting สวยค่ะ ประดับเพชรตรงกลางเป็นดอกไม้ และนำเพชรบริวารแต่งเติมเป็นกลีบดอกไม้ลงมาแต่ละชั้น หน้างานดูเหลื่อมระดับลงมา และเพชรที่ประดับขาวทั้งหมดค่ะ หน้างานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เป็นแหวนเพชรที่ setting ดูสวยและแปลกตา ดูไม่เกลื่อนตาหรือซ้ำกับแหวนเพชรทั่วไปค่ะ บ่าข้างยังประดับเพชรแบบฝังสอดลงมาให้ชิ้นงานดูหรูยิ่งขึ้นค่ะ เป็นงานที่มีความละเอียดปราณีต หน้างานดูสวยหวาน ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ แหวนหยกพม่าล้อมเพชรสองชั้น เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด แปดสิบ ตัง และ ยี่สิบแปด เม็ด เจ็ดสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต หยกพม่าสีเขียวธรรมชาติพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เนื้อหยกสวยมากค่ะ เป็นหยกเนื้อแก้วสีสวยสม่ำเสมอค่ะ หยกมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ชาวจีนมีความเชื่อว่าหยกสีเขียวเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินทองไหลมาเทมาค่ะ วิธีดูหยกแท้มีวิธีง่ายๆสองวิธี วิธีแรกคือเมื่อหยกสัมผัสอุณหภูมิปกติจะรู้สึกเย็นกว่าแก้วหรือพลาสติก ที่เวลาสัมผัสแล้วจะรู้สึกเฉยๆชืดๆ แต่ว่าเมื่อโดนแดดหรือตากแดดจะรู้สึกอุ่น วิธีที่สองคือใช้ไฟส่องดูเนื้อหยก จะมีลายในเนื้อลักษณะคล้ายเหมือนเนื้อวุ้นมะพร้าว ถ้าเป็นหินอย่างอื่นดูในเนื้อจะไม่มีลายดูเรียบๆอันนั้นจะไม่ใช่หยกค่ะ แหวนนิลาพม่าดิบล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เพชรสวยค่ะ และนิลาเป็นนิลาดิบ ทางร้านเช็คพลอยมาเรียบร้อยแล้ว กรณีที่คุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ระยะเวลาในการออกใบเซอร์ หนึ่งถึงสาม วันขึ้นกับสถาบันเซอร์นะคะ ออกใบเซอร์เสร็จทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้คุณลูกค้าชม หากตกสเปคคืนเงินเต็มจำนวนค่าสินค้าและค่าเซอร์พลอยค่ะ ชิ้นนี้พลอยสีสวยหวานละมุน ขึ้นสตาร์เล็กน้อยนะคะ ถ่ายกับแสงธรรมชาติให้ชมว่าขึ้นริ้วแฉกดาวเล็กน้อยตามวิดีโอค่ะ แหวนเพชรแถวฝังหุ้ม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดสอง กรัม ประดับเพชรไล่ขนาด ห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานแหวนแถวเป็นงานที่ได้รับความนิยมเพราะใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยและในทุกโอกาสค่ะ งาน setting เรียบๆแต่ดูสวยหรู สามารถใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันค่ะ ชิ้นนี้ไม่มีหนามเตยนะคะ ฝังหุ้มทั้งหมด ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ การใช้งานเครื่องประดับที่ถูกต้อง ขณะล้างมือฟอกสบู่ควรถอดเครื่องประดับออกนะคะ ไม่เช่นนั้นคราบไคลจะติดตามร่องแหวนหรือเครื่องประดับทำให้การเล่นไฟของเพชร drop ลงค่ะ แหวนพิลอดนพเก้าลงยา เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดห้า กรัม ประดับพลอย แปด เม็ด และเพชรลูกโลก หน้าแหวนกว้าง ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ หกหนึ่ง ราคา สามหมื่นสอง องพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนพิรอดลงยาที่สวยมากค่ะ นำพลอยเจียระไนทรงหลังเบี้ยมาประดับโดยรอบ และฝังด้วยเพชรลูกโลกหนึ่งเม็ดค่ะ งานลงยามาในสภาพสวยมากค่ะ แหวนพิรอดเป็นเครื่องรางเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณ มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย กันสัตว์มีพิษภูตผีปีศาจ ยังเป็นแหวนเสี่ยงทายอีกด้วยว่า เมื่อใดแหวนมีประกายแวววาวสุกปลั่ง แสดงว่าผู้เป็นเจ้าของนั้นมีชะตารุ่งโรจน์ มีโชคลาภรอดพ้นจากเคราะห์โศกโรคภัย แต่หากหมองคล้ำวันใดแสดงว่าเคราะห์ร้ายกำลังมาเยือนจึงเตือนให้ระวัง แต่หากมีแหวนอยู่ด้วยอานุภาพของแหวนก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ แหวนมาเบอร์หกหนึ่งปรับไซส์ไม่ได้นะคะ แหวนเพชรดีไซน์หน้าสามเหลี่ยม เรือนทองเก้าสิบหนักหกกรัม ประดับเพชรสิบเม็ดรวม ศูนย์จุดหกหก กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ สี่แปดจุดห้า ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรเม็ดละประมาณหกตังกว่า มาประดับเต็มๆหน้าแหวนค่ะ ใส่แล้วเพชรส่องประกายวิบวับ งานดีไซน์สวยดูแปลกตา เหมาะกับผู้ชอบงานสไตล์เท่ๆที่ดูไม่ซ้ำใครค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ สามารถนัดชมสินค้าได้โดยโทรเข้ามานัดหมายหรือแชทเข้ามาค่ะ สินค้าหากไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน สิบสี่นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ จี้เพชรกระต่าย เรือนทองเก้าสิบหนัก หนึ่งจุดสาม กรัม ประดับเพชร สี่สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง สองจุดหนึ่ง เซน ขั้วจี้ สองจุดห้า มิล ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์น่ารัก เหมาะกับผู้ที่เกิดปีขานค่ะ ใส่ประดับห้อยคอแสดงความเป็นตัวตนของผู้เป็นเจ้าของ เป็นจี้เพชรดีไซน์น่ารัก ขนาดความสูงของจี้ใกล้เคียงเหรียญหนึ่งบาท ใส่ประดับห้อยคอดูสวยกำลังดีค่ะ สร้อยข้อมือหยกพม่ารอบวง เรือนทองเก้าสิบหนัก สองจุดหก กรัม ประดับหยกพม่า สิบสี่ เม็ด หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดห้า เซน สร้อยยาว สิบห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส ราคา แปด พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกสีเขียวลายนะคะ นำมาเจียระไนทรงกลมฝังรอบเส้น ใส่ประดับห้อยคอในชีวิตประจำวัน ก็เป็นงานเล็กๆที่ดูสวยงามดีค่ะ หรือใส่แก้เคล็ดหรือผู้ที่ถูกโฉลกกับหยกก็ใช้งานได้ดี เหมือนเป็นการสะสมของมีค่า ของที่มูลค่าตั้งแต่ สองพัน เข้าโรงจำนำก็สามารถแปลงเป็นเงินได้ค่ะ แหวนโอปอลออสเตรเลียล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดเก้า กรัม ประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท งานชิ้นนี้ได้โอปอลออสเตรเลียที่สายแร่ชัดเจนค่ะ โอปอลเป็นอัญมณีที่มีลักษณะพิเศษคือ มีปรากฏการณ์เล่นสี ล้อไฟได้ดีทั้งในภาวะแสงมากและแสงน้อยค่ะ โอปอลเป็นอัญมณีที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบมาก ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับความร้อน ไม่แนะนำให้ใส่โอปอลทานปิ้งย่างหรือบาร์บีคิวนะคะ เพราะจะทำให้อัญมณีสูญเสียน้ำ และอาจแตกหรือร้าวได้ค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชรสีแชมเปญล้อมเพชรขาว เรือนทอง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนัก ห้า กรัม ประดับเพชรสี สาม เม็ด สองจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต และเพชรบริวาร ยี่สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดสามสอง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สี่หมื่นสองพัน บาท ชิ้นนี้ตัวเรือนมาในสภาพดีค่ะ ได้เพชรสีแชมเปญเม็ดใหญ่ สาม เม็ดมาประดับร่วมกัน เพชรส่องประกายวิบวับ ใส่ประดับขึ้นนิ้วแล้วดึงดูดสายตาผู้พบเห็นค่ะ เพชรสีเป็นเพชรหายาก เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบและสะสมเพชรสีค่ะ ตัวเรือนเป็นทอง สิบสี่ เค นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์ทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปจะเป็น สิบแปด เค นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ